ก็ลงตามที่เขาบอกเลย นั่นแหละที่เขาพิมพ์มาขอบอกขอบัตรประชาชนหน่อยพิมพ์ตามเขาบอกเลยเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้หลานๆอันนี้
อันนี้ของปู่อะ
คุณพ่อไอ้คุณพ่อชื่ออะไรนะน้อง
คุณพ่อชื่อกิตติชัยทองดีค่ะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ดปีตอนนี้ก็นะนั่งรถเข็น
ค่ะ
ก็ คุณพ่อเรื่องที่คุณพ่อที่ไม่สบายตอนนี้ก็คุณพ่อสูบบุหรี่
ก็ สูบบุหรี่จัดอ่า
ตอนนี้ปอดเหลือปอดเหลือเท่าไหร่นะคุณพ่อนะ
ปอดเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เหลือสิบอันนี้ก็ลูกข้างหลังก็เป็นลูกสาวเนาะแต่ว่า
ค่ะ
สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเรื่องสูบบุหรี่เนาะ
สูบบุหรี่อย่างเดียว
สูบบุหรี่ใบจากนะคุณพ่อเป็นคนทุ่งสงเนาะ ปากใต้แต่ว่ามีอะไรจะบอกลูกๆหลานๆเรื่องเรื่องสูบบุหรี่ไหม
อืม
มันดีไหมพ่อสูบบุหรี่
มันมันไม่ดีตรงว่าตรง เรา ใกล้แล้วไอ ลงปอด
ลงปอด
ลงปอดหายใจลำบากปอดนี้จะเป็นฝ้าเกาะหมดเลยอะค่ะแล้วก็ไม่มีทางรักษาต้องรักษาตามอาการไม่มียาทานที่แบบว่า ทานได้ต้องแบบพ่นยาใช้วิธีพ่นยาอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้คุณพ่อบอกว่าบุหรี่นะไม่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ใบจากที่คุณพ่อดูดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะตอนนี้อันนี้ก็ขออนุญาตคุณพ่อถ่ายแล้วว่าเป็น อะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็จะบอกลูกๆหลานๆต่อตอนนี้คุณคุณพ่ออายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
มัน ครับ
ก็คุณพ่อบอกว่าไม่อยากให้สูบบุหรี่เพราะมันทำลายปอดตอนนี้คุณพ่อปอดคุณพ่อเหลือเท่าไหร่นะ
เรายี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณพ่อต้องตอนนี้ใช้รถเข็นอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีซึ่งคุณพ่อตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เหนื่อย
ใช่ค่ะ
อืม
อาบน้ำก็ไม่ได้เนาะ
อาบน้ำก็ไม่ได้
อาบน้ำก็ไม่ได้
แต่ใจจิตใจคุณพ่อยังเข้มแข็งมาก
สู้สู้สู้
สู้ค่ะใช่ค่ะ
สู้นะ แต่ก็คืออยากบอกลูกๆหลานๆตอนนี้คุณพ่อเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
อืม
ว่าบุหรี่ไม่ว่าบุหรี่ใบจากบุหรี่กรองทิพย์บุหรี่อะไรอะครับ ตอนนี้ สูบมาตอนเป็นวัยรุ่นอาจจะไม่ไม่เป็นไรแต่พออายุมากๆเนี่ยปอดหายปอดเป็นฝ้า
ปอดหายใช่ค่ะปอดหายเป็นฝ้า
เดี๋ยว ทีนี้การดู
แล้วก็ การดูแลก็เหนื่อยทั้งคนดูแลทั้งตัวคุณพ่อเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะทิ้งไปไหนนานๆก็ไม่ได้
การ อาบน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าอาบน้ำแล้วจะเป็นอะไรครับคุณพ่อครับ
เย็นตัวแกจะเย็นตัวเย็นมือเย็นไปหมดเลยจะช็อกอย่างเงี้ยค่ะ
มัน มัน ช็อกไปเลย
โอ้
ใช่ค่ะเพราะว่าปอดปอดน้อยออกซิเจนน้อย
ผม ผมนี่เล่าอันนี้เรื่องโจ๊กนะคุณพ่อนะผมเล่าคุณพ่อฟังนะ ผมหมอเขาจะมาตรวจสุขภาพทุกปีจะตรวจ ถามผมว่าสูบบุหรี่ไหม ผมบอกแล้วแต่ คุณหมอก็ถามว่าแล้วแต่ยังไงก็สูบบ้างครับบางเดือนก็สูบตัวสองตัวบางอาทิตย์ก็ดูดตัวสองบางทีก็ดูดมากกว่านั้นแล้วแต่ยังไงครับ บอกแล้วแต่จะขอเขาได้เจอเขาดูดขอดูดหน่อยอะไรครับแต่ว่าให้ซื้อดูดไม่ดูดแต่ว่าเวลาดื่มอะไรมีบ้าง แต่ว่าอันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่ออะไรนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
กิตติชัย
กิตติชัย
นามสกุลด้วย
นามสกุลอะไรคุณพ่อ
ทองดี
ทองดีพ่อเป็นคนทุ่งสงนะวันนี้ก็ มีลูกคอยดูแลก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อย
ค่ะค่ะ
เพราะว่าสาเหตุนี้ที่ที่ถ่ายเนี่ยขออนุญาตคุณพ่อแล้ว ก็คือว่าเรื่องบุหรี่ไม่ดีลูกหลาน ไม่ว่าบุหรี่ไฟฟ้า ไม่ว่าบุหรี่มวนบุหรี่ใบจากอะไร ไม่ดีทั้งหมดนะคุณพ่อเนาะปอดตอนนี้คุณพ่อเหลือยี่สิบแต่คุณพ่อใจสู้ แต่ถ้าคุณพ่อไม่สูบบุหรี่อาจจะปอดอาจจะไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อ
นั่น
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือในบรรดาโรคที่คุณพ่อเป็นก็คือถุงลมโป่งพองนี่ก็คือหนักสุดเลยอ่าฮะใช่ค่ะ
สาเหตุ สาเหตุพอเป็นดูดบุหรี่อย่างเดียวไปเป็นถึงถุงลมป่องปองเป็นอะไรอีกนะเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะ อ่าเป็น
ปอดปอดปอดเป็นฝ้า
อ่าเส้นเลือดในสมองค่ะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็อ่าเส้นเลือดหัวหัวใจตีบแต่ยาแต่โรคพวกนี้ก็คือจะมียารักษาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นถุงลมโป่งพองปุ๊บนี่คือไม่มียารักษาก็คือแค่อ่ารักษาอาการให้ให้ทรงที่แล้วก็ไม่ให้ทรุดแค่นั้นเองอ่าฮะก็ตอนนี้ก็คือคุณพ่อรักษาหลักๆก็คือพ่นยาค่ะพ่นยา
พ่นยานะพ่อ
ใช่ค่ะยาพ่นของคุณพ่อก็จะมีอยู่สองตัวพ่นผ่านเครื่องแล้วก็ต้องให้ออกซิเจนมีเครื่องผลิตออกซิเจนที่ที่บ้าน อย่างเงี้ยค่ะอ่า
อันนี้ที่ช่องชินโจถ่ายก็ไม่ใช่ว่าเป็นการซ้ำเติมอะไรคุณพ่อแต่เป็นอุทาหรณ์
ใช่ค่ะ
นั่น
กับลูกกับหลาน
อ่า ใช่ค่ะ
ว่าบุหรี่ ไม่ดูดได้ก็อย่าดูด
มันไม่ มัน
ใช่
จะหลีกเลี่ยงได้โดยหลีกเลี่ยง
ครับ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคุณพ่อนะ
ค่ะ
ก็ที่ดูดตอนดูด ตอนวัยรุ่นไม่เป็นไรแต่ว่ามีผลสะสมตอนอายุมากๆตอนนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ให้ช่องชินโจถ่ายเป็น อุทาหรณ์ถ่ายเป็นให้เด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลังตอนนี้ทั้ง โอ้โหทั้ง
แต่แต่ลูกชายคุณพ่อสองคนไม่ดูดค่ะ
ไม่ดูดนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่ค่ะ
นะ ขอบคุณมากนะคุณพ่อที่ให้ช่องชินโจถ่ายครับขอบคุณครับขอให้คุณพ่อแข็งแรงไวๆครับขอบคุณครับ
อ่า ค่ะ
นี่คนนี้ไม่ดูดคนนี้ อำนาจแพ้หมอ
อืม
นะอันนี้โรงพักบางทีนะ โอเคขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณลูกสาวมากครับครับครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ